Mamma, kan du kjøpe i Norge?
I Norge ที่ไหนคะ
I Norge for barnehagen.
โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไปส่งเด็กน้อยกันจ้า วันนี้อากาศเย็นมากฮะ ไหน Lastebil วันนี้อากาศเย็นมากค่ะ หิมะไม่ตกแต่อากาศติดลบ เป็นน้ำแข็งเลยเนาะ เป็นน้ำแข็งเลย ถนนลื่นค่ะ เดินต้องระวัง หนาวไหมลูก หนาวไหมคะ หนาวไหมคะ หนาว หนาว ว้าย หมามือแข็งแล้ว ทางโรงเรียน โรงเรียนไม่ไกลนะคะ อยู่ใกล้ๆ ตอนนี้เป็นเวลา 8 โมง 15 นะคะ ไป เดี๋ยว หนาวกันไหมเนี่ย ฮะ หนาวกันไหมอะ ฮะ ฮะ เจ้าเหมียว ฮะ หนาวกันบ่ ไป มาก็หนาวแล้ว เข้าบ้าน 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 เข้าบ้านกัน จ้ะ พามาชมสวนจ้ะพี่น้องจ๋า <laughs> ดูแข็งโป๊กเลยค่ะ อันนี้เป็นตระกูลคะน้าเนาะค่ะเนาะ ผักคะน้า แข็งโป๊กเลย เป็นน้ำแข็งหมดแล้ว อันนี้ตีมาลองถอนแรดิชค่ะ มีหัวอยู่เด้ นี่ตีถอนออกมา แต่บ่ได้ดอก เป็นน้ำแข็งแล้ว อันนี้คะน้าไดโนเสาร์ ถ้าอากาศอุณหภูมิปกตินะคะ ถ้าอุ่นขึ้นมาแน่เพิ่นก็จะกลับสู่สภาพเดิมเนาะค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็เป็นน้ำแข็ง ภายในอาทิตย์นี้ไม่มีหิมะลง อากาศก็จะติดลบจ้ะ ประมาณ -1 องศา 1 ถึง 2 องศาเนาะค่ะ ปีนี้ว่าสิลงกระเทียม บ่ได้ลงเลยจ้ะ ไม่ได้ลงกระเทียมเลยเนาะ ไม่ลงไม่เป็นไร ไม่กินค่ะ <laughs> อันนี้เป็นที่เขาใส่ไอ้พิซซ่านะคะ อะไรนะ ลืมชื่อ หอมอยู่เด้ หอมอยู่เด้ จ้ะ นั่นเป็นบรอกโคลี บรอกโคลี คะน้าเป็นบรอกโคลี แต่ว่าไม่ได้แล้ว แข็งโป๊ก จ้ะ บรรยากาศแปลงผักหลังบ้าน ในปงในป่าจ้ะ ปีนี้ตีปลูกถั่วลันเตานะคะ แต่ว่าไม่ค่อยได้ลงคลิปค่ะ ถั่วลันเตาก็จะอยู่ฝั่งนี้นะคะเนาะ ตอนนี้ก็ตายหมดแล้ว ไม่ได้ทำคลิปค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นอิหยังเนาะ ต้นดอกไม้นะคะ สะระแหน่ นะจ๊ะ นะจ๊ะ แล้วค่ะพี่น้อง พามาชมสวนนะคะ หลังบ้าน อันนี้ดอกไม้ค่ะ ผักนะคะ ที่เหลืออยู่เนาะจ๊ะเนาะ ตีขอตัวเข้าบ้านก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเฮาหมดสุผู้สุคนนะคะเนาะ มาจ้ะ มากินส้มตำกับตีจ้ะ ส้มตำกุ้งนะคะ กุ้งลวกจ้ะ ผักสลัดน้อยๆ ค่ะ แล้วก็มีนี่ที่ตีเฮ็ดไว้นะจ๊ะเนาะ ไส้กรอกเห็ดดำจ้ะ ไส้กรอกเห็ดดำ ซิมไปแล้วล่ะค่ะ แซ่บ ซิมไปแล้วหนึ่งรอบจ้ะ แล้วก็แบ่งไปพี่ตีนำนะคะเนาะ มาจ้ะ มากินตีค่ะ กินส้มตำนะจ๊ะเนาะ ไส้กรอกเฮาค่ะ ตำใส่กุ้งค่ะ ขนมจีนหน่อยหนึ่งค่ะ เผ็ด พริกแห้งค่ะ แบ่งไปให้พี่เดชด้วยค่ะ พี่ดีว่าแซ่บว่าซั่นว่ะ ตอนนี้บ้านตีเห็ดบ่มีให้เก็บเลยจ้ะ แต่พี่น้องที่เห็นเห็ดที่ตีลงคลิปเนาะค่ะ เป็นคลิปที่ตีถ่ายไว้ เพิ่งเอามาลงจ้ะ บางคลิปยังบ่ได้ตัดเลยก็มีค่ะ ถ่ายไว้แล้วก็ทยอยลงเนาะจ้ะเนาะ มันก็เลยยังมีให้เบิ่งเนาะจ้ะ ส้มตำหัวผักพี่น้อง ไปแล้วค่ะ เผ็ด มาชิมไส้กรอกพี่น้องเบิ่ง ก็เลยอยากกินหยังเผ็ดๆ นำเนาะจ้ะเนาะ ไปแล้วค่ะพี่น้องจ้า คลิปนี้ก็มากินส่ำนี้นะคะเนาะ คลิปนี้ติขอตัวลาไปก่อนนะคะ พ้อกันคลิปหน้าจ้า ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ผู้ใดทุกแชร์จ้า คลิปนี้ขอตัวนะคะ สวัสดีค่ะ